คะกลับมาติดตามเหตุไฟไหม้กลางดึกที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างเกิดเหตุไฟไหม้กลางดึกค่ะที่กาดแลงแม่จันจังหวัดเชียงรายส่งผลให้ร้านค้าและแผงขายของถูกไฟไหม้เป็นจำนวนมากค่ะ
นะ ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพร้อมฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลแม่จันองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึงมูลนิธิแสงธรรมสาธารณกุศลเชียงรายจุดอำเภอแม่จันและอาสาสมัครกู้ภัยจากหน่วยต่างๆระดมกำลังกันนำรถบรรทุกน้ำไปทำการฉีดพ่นน้ำเพื่อดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ภายในตลาดนวลจันทร์หรือที่ชาวบ้านเรียกกาดแลงแม่จันค่ะตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำจันในเขตเทศบาลตำบลแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะ
ดูจากภาพแล้วเหตุค่อนข้างรุนแรงนะครับซึ่งเรื่องนี้ฮะเขาบอกว่ามีผู้พบเห็นเปลวไฟได้เริ่มลุกไหม้นะครับจากบริเวณตลาดที่ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำจันทร์ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวพ่อค้าแม่ค้าได้ปิดตลาดแล้วก็กลับบ้านไปหมดแล้วครับจากนั้นเปลวไฟก็ได้โหมลุกไหม้รุนแรงแล้วก็ขยายเป็นวงกว้างโดยเฉพาะบริเวณร้านค้าที่ทำจากไม้เนี่ยก็เสียหายหลายแห่งนะครับแล้วก็มีสินค้าแห้งเก็บอยู่จนกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ค่ะ
รวมทั้งยังลุกไหม้ลามไปยังอาคารพาณิชย์ที่อยู่โดยรอบพื้นที่ด้วยนะครับ
ด้านการดับไฟค่ะเป็นไปได้อย่างยากลำบากเนื่องจากตลาดมีทางเข้าออกที่แคบและมีร้านค้ารายย่อยตั้งอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ต้องใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ตรวจสอบเบื้องต้นค่ะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่บรรดาร้านค้ารายย่อยต่างๆรวมถึงแผงขายของที่พ่อค้าแม่ค้าปิดเอาไว้ถูกไฟไหม้จนทรัพย์สินและสินค้าภายในร้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ
ครับจากภาพนี้ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในตลาดเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านไม้เก่า
ใช่เป็นไม้เก่า
นะแล้วก็ มีพวกอุปกรณ์หรือว่าของแห้งต่างๆอยู่ในบ้าน
ใช่ ของแห้งอือหือแล้วภาพเมื่อกี้คือไฟโหมลุกโชนมากเลย
ครับ นะก็ต้องบอกว่าแสดงความเสียใจกับผู้ได้รับความเสียหายทุกท่านด้วยนะครับก็หวังว่าจะมีการช่วยเหลือตามลงไปในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบ